นี่ในซอยที่ร้านอาหารนะครับ เราจะไปร้านมุกมณีกัน พี่ไปด้านในนะ
จะเอาหน้าร้านไปดูไปเดินดูก่อนแล้วกันนะ
ลองเล มีอันนี้ก็เป็นตลาดปลา อาหารทะเลของสด โอ้ยนักท่องเที่ยวเยอะมากครับวันนี้ เจ๊มันเดินทำอะไร
เรากำลังมาหาอาหารทะเลกินค่ะที่ตลาดราไวย์
คือนี่ยังไงซื้อไปแล้วยังไงต่อ
คือเราสามารถซื้อจากฝั่งนี้แล้วก็เอาไปให้เขาทำฝั่งโน้นได้ไปนั่ง หรือเราจะสั่งในร้านเขาก็ได้แต่ถ้าเกิดเราสั่งฝั่งนี้ก็จะมีค่าทำค่ะ
สวัสดีครับ อะไรดีครับผม
วันนี้อยากกินซาซิมิแต่มันไม่น่าจะมี
แต่วันนี้คนเยอะนะ คนเยอะ นี่ถ้าเราซื้อฝั่งนี้แล้วก็มาทำฝั่งนี้
ใช่ซื้อฝั่งนี้แล้วไปทำฝั่ง
มีหลายร้านนะ
มีหลายร้านให้เลือกมากแล้วต้องเลือกรับแล้วแต่ใจชอบ
มีแบบว่าราคาต่างชาติกับราคาคนไทยใช่ไหม
ใช่แล้วต้องพูดภาษาปากีสใส่เขาเราจะได้ราคาต่างชาติ
ครับพี่ซื้อแล้วก็ทางร้านไหนก็ได้ครับผม มาเก็บราคาที่นี่แล้วไปเก็บ
นี่นะหมึกอยู่เนี่ยร้าน
ไม่ชอบราคาครับ
ร้านก็มีหมึก เป็นตู้ไปเลย ตัวอะไรบ้างอ่ะ มีตัวอะไรบ้าง เฮ้ย
ไปดูนี้บอกอ่ะหอยเชลล์อ่ะ
อ๋อนี่เท่าไหร่
อันนี้100 เดียวพี่
อ๋อ
โลละ100
โลนึง นี่ร้านอะไรป้าแมวซีฟู้ด666
ป้าแมว ป้าเหมียว โอ้
ก็มีร้านคุณพาซีฟู้ด
อ๋อ คุณพา
service charge นี่คุณพานะครับ
ใช่แล้วจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากนั่งร้านไหนนี่ค่ะ อันนี้มุกมณีสาขาอีกฝั่งหนึ่ง สาขาฝั่งแรกว่า แต่เดี๋ยวเราจะเอาไปทำฝั่งนู้นนะ
เราจะไปนั่งตรงริมน้ำ
ใช่
แล้วมีอะไรนี่อะไรครับลองเลครับ ลองเล
ลองเลลองเล
ลองเลเขามีสองฝั่งเหมือนกัน เขามีสองฝั่งเหมือนกันริมทะเลเขาก็มี นี่ก็มีครับลองเลครับ
ลองเลก็ใหญ่มากเลย
นี่ร้านมุกมณีนั่งริมเลครับบรรยากาศดี ลมเย็นๆแต่หน้าร้านเขามีขายนะ
ใช่แล้วแต่เราเลือกไง เห็นไหมเขามีซาซิมิตัวเล็ก
เขามีตัวเล็กนะ เขามีตัวเล็กแต่เรา
แต่เราชอบกินตัวใหญ่ค่ะ
ตัว
นี่ไงเอาพี่หมีให้เขาทำ
2 กิโลครึ่ง
อบครับอบ
หอยเชลล์
หอยเชลล์อบชีส ปลา ย่างเกลือครับ
แล้วก็มีปลาหมึก ทำซาซิมิ โอเค เดี๋ยวเราไปนั่งค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งริมเล
นี่ค่ะนอกจากที่เราได้ซื้อของสดมาให้ที่ร้านทำนะคะเราก็ยังสามารถมาสั่งเมนูที่ร้านเขาได้ด้วยนะนี่ก็จะมีเมนูทั่วไปเลยเป็นเกี่ยวกับอาหารทะเล แต่บอกได้เลยว่าเขาก็สดเหมือนกันเพราะว่าหน้าร้านมุกมณีเขาก็มีของเป็นๆเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็ซื้อมาเยอะแล้วแต่เราคิดก่อนนะคะว่าเราจะกินอะไรเพิ่มดี มาแล้วนะคะอาหารของเราที่เราสั่งให้เขาทำ
มีอะไรบ้าง
นี่หอยแมลงภู่ค่ะของเฮียหมีนะคะของโปรดมากๆ1 โลใช่ไหมเฮียหมี
ใช่แล้ว
โอ้หอมแบบ หอมฟุ้งมากดูดิดูว้าวนี่แล้วก็เป็นปลาหมึกซาซิมินะคะทุกคนเป็นปลาหมึกเป็นแล้วเขาเอาไปหั่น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 นี่น้องยังไม่ตุยนะเดี๋ยวดูจึ๊กจึ๊ก เซลล์ประสาทเขายังเดิบๆอยู่แน่ แล้วก็ข้าวผัดอันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งทางร้านเขานะคะเป็นข้าวผัดกุ้งน่ากินมากๆเลย อุ้ยมาอีกแล้ว หอยเชลล์ญี่ปุ่นอันนี้อะไรคะ
หอมมาก
หอมหอมเตะจมูกเลยเหรอ
หอยเชลล์ญี่ปุ่นอบชีส
เกินน้ำลายเอื้อกๆเลยขอชิมนี่ดีกว่าพี่หมี ของโปรดจะเอ๋
นี่น้ำจิ้มเขาเนี่ย
น้ำจิ้มนี้ดีกว่า
ดูนะ <laughs> ได้ <laughs> ขึ้นปี๊ด <laughs> เอ๊ะใครทำให้เสียใจนะ มีคนทำให้เสียใจใช่ไหม
ปลาหมึกเขาไม่เสียใจค่ะ แซ่บมากแล้วขอชิมหอยเฮียหมี
อ่ะหอยมี อ่ะลองดู
เฮียหมีมีหอยชิมไหมคะไหนชิมดิ ไอ้นี่จริงๆมันกินได้หรือกินไม่ได้
กินต้องดึงออกครับ
แล้ว น้ำจิ้มเขาทุกคนน้ำจิ้มของร้านมุกมณีคือเลิศเหมือนเดิมไม่ผิดหวังสักครั้ง
เลิศมาก
ข้าวผัดของใครคะ
ข้าวผั ดกุ้ง
ของเฮียหมีเนาะ ขอชิม แอบชิมกินข้างล่างเดี๋ยวเสียทรง มีกลิ่นกระทะนิดๆร้านเขานี่คือแบบไม่เสียแรงหุ้ย
อืม เอาเชลดีกว่าเชล
พี่หมี
นะ
ขอมอบหน้าที่ในการชิมหอยเชลล์ให้หมีได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเราจะกินหมดนี่เลย
เฮ้ยไม่ได้มั้ง
นี่
พี่หมีกินไม่หมดหรอก
เอาตัวนี้แล้วกันราดน้ำจิ้มไปเลยครับ โอ้ยคือน้ำลายเฮือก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 เลยครับ
<laughs> เสียงคือน้ำลายน่ากลัวแน่ เฮ้ยโอ้ย
ทุกคน เมื่อกี้เขามาเสิร์ฟนะมันหอมมากเลยนะ
พี่หมีเป็นคนถ่ายแล้วพี่หมีอยากกินเลยอ่ะเลยยกหน้าที่ในการชิมให้ เป็นไง ไม่รู้จะพูดอะไรเลยแซ่บ มาอีกเมนูแล้วค่ะอันนี้เป็นเมนูของที่ร้านนะคะนั่นก็คือน้ำพริกกุ้งสดซึ่งจะบอกว่ามันหอม หอมมากทุกคนมันมีความคล้ายกับน้ำพริกกะปินะแต่ว่าเขาใช้กุ้งสดไปเป็นผสมอยู่ในเนี่ย ขอชิมดีกว่าเราใช้ผักสดนี่นิดนึง มันเป็นอะไรที่แบบว่าด้วยความเป็นใต้เนาะ มันจะต่างจากน้ำพริกกะปิตรงที่ว่าเขาจะมีความเปรี้ยวโดดขึ้นมานิดนึงแต่มีกลิ่นของความเป็นน้ำพริกกะปิ อร่อยมาก ความแซ่บๆ
อาพงมาแล้ว ย่างเกลือครับ นี่ก็เป็นน้ำพริก เป็นน้ำพริกอีกอย่าง แต่เราชอบกินซีฟู้ดครับ กินเนื้อมันตรงนี้เลย
เนื้อใส่ปิ้ง
เราชอบแบบซีฟู้ด
หอมมากอ่ะ นุ่มหวานไหม
นุ่ม
หวานเจี๊ยบไหม
อร่อย
เมนูก็มาครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วครบแล้ว ครบแล้วห้ามเลิกด้วย
ห้ามเลิกร้านนี้นะคะน้ำจิ้มเด็ดวิวเด็ดนะคะชื่อร้านว่าอะไรหมี
มุกมณีซีฟู้ดครับ
ได้อย่าลืมตามเจ๊เอ๋
ไก่เฮียหมีมาที่หาดราไวย์นะครับ
ตามมาเยอะๆนะ
ตามมาเยอะ
วันนี้ขอตัวกินก่อน
ๆบ๊ายบาย